สวัสดีครับช่างเอ๋ทำได้ครับพบกันยามเย็นเย็นนะครับยามฝนตกแรงๆนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มเจือจางแล้วช่างเอ๋ก็จะมา บอกวิธีการแก้ปัญหา เพื่อนๆที่ขุดบ่อปลาหรือบ่อน้ำทางการเกษตรนะครับคือใหม่ๆเนี่ยครับ ถ้าไม่มี พืชที่ป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับก็จะมีปัญหาน้ำเซาะร่องหรือว่าแป๊บเดียว บ่อปลาของท่านตื้นเขินได้นะครับช่างเอ๋มีวิธีแก้สไตล์ช่างเอ๋ทำได้นะครับโดยช่างเอ๋จะหาพืชที่ เร็วทนแรง แล้วก็ระบบรากเขาขยายพันธุ์ได้เร็วครับเพื่อป้องกัน การพังทลายของขอบบ่อปลานะครับซึ่งตัวช่างเอ๋เลือก ที่จะเป็นตะไคร้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูตะไคร้นะครับ ช่างเอ๋ปลูกประมาณ2อาทิตย์นะครับนี่ป้องกันการพังทลายของหน้าดินได้ดีมากเลยนะครับเพราะระบบรากเขานี่เป็นรากฝอยนะครับ ช่วยยึด เกาะ ดินนะครับได้เร็วนะครับเพื่อนๆซึ่งขยายพันธุ์ได้เร็วด้วยและก็ทนแล้งด้วยครับทุกสภาพอากาศนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอาหารสมุนไพร ไว้กินในครัวเรือนได้และก็มีรายได้ด้วยนะครับซึ่งช่างเอ๋เลือก พืชสมุนไพรตัวนี้มา เพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับ ซึ่งช่างเอ๋ขุดบ่อปลาได้ประมาณ1เดือนนะครับ ก็จะมีการพังทลายของหน้าดินพอสมควรนะครับตอนที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ หลังจากการปลูกแล้วก็การพังทลายหน้าดินนี่หายไป อย่างเห็นได้ชัดเลยครับและอีกตัวหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะครับอย่างนี้ทำเป็น2ชั้นนะครับก็จะเป็น สับปะรดนะครับ ช่างเอ๋ใช้แหนงนะครับขุดเอาทั้งยวงเลย เพื่อ จะให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นและสับปะรดนี่ทนแล้งด้วยนะครับเป็นสับปะรดพื้นบ้านนะครับซึ่งป้องกันการพังทลายหน้าดินได้ดีมากนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ขุดรอบบริเวณ ปลูกรอบบริเวณบ่อปลานะครับ นี่สังเกตดูช่วง ตอนนั้นที่ช่างเอ๋ไม่ได้ขุดนะครับพังทลายไปเยอะเหมือนกันนะครับหลังจาก ปลูกสับปะรดแล้วครับเห็นไหมครับดินยึดเกาะกันดีแล้วไม่มีการพังทลายเลยครับช่างเอ๋นั่งดู อยู่ตอนช่วงฝนตกนะครับไม่มีการพังทลายของหน้าดินเลยครับซึ่งสับปะรดนี่รากของเขาก็จะเป็นรากฝอยเหมือนกัน เหมือนกับต้นตะไคร้นะครับ ก็เป็นสมุนไพร ด้วยเป็นอาหารเราด้วยแล้วก็สร้างรายได้เราด้วยนะครับบริเวณบ่อปลานะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆตะไคร้นะครับผม ป้องกันการพังทลายได้เห็นชัดเจนเลยครับรวดเร็วด้วย ช่างเอปลูกไม่ถึงเดือนนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเหมือนกันครับเพื่อนเดี๋ยวซูมให้ดูครับ ฝั่งนู้นช่างเอก็ ใช้ตะไคร้เลยอันนี้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับพร้อมกับการขุดบ่อนะครับ ซึ่ง ปลูกตอนโอ้แดดแรงๆเลยเพื่อนๆไม่น่าเชื่อว่าเขาจะอยู่รอดได้นะครับ เพื่อนๆก็คงจะมีปัญหาเหมือนช่างเอนะครับ ว่า ขุดบ่อปลาแล้วจะป้องกันยังไงไม่ให้ดินพังทลาย ดูครับช่างเอ ดินนี้อันนี้ข้างบนช่างเอนะครับทางทิศตะวันตกจะเป็นภูเขานะครับน้ำจะไหลลงมหาศาลเลยนะครับเพื่อนๆตอนที่ฝนตกเนี่ยโอ้ตอนแรกช่างเอก็นึกว่าจะป้องกันยังไงจะเอาพืชตัวไหนมา ที่เขาจะ เร็วที่สุดป้องกันการพังทลายหน้าดินที่สุดก็คือ มีสับปะรด และตะไคร้นะครับเพื่อนๆและอย่างหนึ่งครับช่วงที่เราขุดบ่อใหม่ๆนี่เราอย่าไปตัดหญ้านะครับ อยู่บริเวณขอบสระนะครับปล่อยเลยครับ ปล่อยเลย ให้รากของเขานี่ซับน้ำครับเพื่อป้องกันน้ำ ทะลักมาครับลงบ่อปลา ครับอย่างหนึ่งก็คือเรา เปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับ อย่างช่างเอนี่มาจากบนภูเขาเยอะเลยครับช่างเอขุดร่องน้ำรอบ คูสระเลยครับให้ลงไปที่อื่นนะครับไม่ให้ลงบ่อปลานะครับนี่ก็คือวิธีการป้องกันได้อีกวิธีหนึ่งที่ดีมากนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือ ปลูกมะพร้าวบ้านแพ้วนะครับที่ช่างเอลงคลิปไว้ครั้งก่อนนะครับ เพื่อนๆนี่ผ่านฝนมาหลายฝนแล้วนะครับ นี่พังแค่นี้ครับหลังจากมี สับปะรดมาแล้ว รากของเขาก็ยึดเกาะ ที่บริเวณบ่อปลาได้ดีขอบสระได้ดีนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็อีกชั้นหนึ่งครับมีรายได้ด้วยมะพร้าวบ้านแพ้วนะครับ วิธีการปลูกก็ นำเสนอไว้คลิปก่อนๆนะครับปลูก ครึ่งลูก แล้วก็เอียงหันไปทางทิศตะวัน ออกนะครับเพื่อนๆที่จะปลูก พืชต่างๆไว้ในบริเวณขอบบ่อปลานะครับหรือขอบสระนะครับ นี่ครับเพื่อน นี่ช่างเอก็จะมีแก้วิธี อีกชั้นหนึ่งก็คือช่างเอขุด3ชั้นนะครับสังเกตดูชั้นที่1 2แล้วก็3นะครับ เพื่อป้องกันหน้าดินให้ไหลช้าลงนะครับเขาก็ น้ำเขาจะไหลอีกชั้นหนึ่งก็ลงอีกชั้นหนึ่งไปอยู่พักอีกชั้นหนึ่งครับ ความแรงของน้ำก็จะช้าลง การเซาะหน้าดินก็จะน้อยลงครับเพื่อนๆนะครับ นี่ประมาณผ่านมาประมาณเดือนหรือ2เดือนแล้วนะครับ หน้าดินก็ไม่พังทลายเยอะนะครับ ผม เพราะว่าช่างเอ๋ทำได้นี่เห็น เพื่อนๆ ในเฟซนะครับหรือใน YouTube เนี่ยแล้วจะทำยังไงแก้ปัญหาหน้าดินนะครับ จะใช้พืชตัวไหนปลูก แล้วหน้าดินเนี่ยจะพังทลายน้อยที่สุดนะครับช่างเอ๋แนะนำให้ อีกรอบนะครับก็คือบริเวณ ริมบ่อปลานี่ ไม่ต้องตัดหญ้านะครับแล้วก็ ขุดร่องน้ำไว้ ให้เขาไหลไปทิศทางอื่น แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เขาไหลลงมาบ่อปลานะครับเพื่อนๆริมบ่อเพื่อนๆก็ปลูกสับปะรดไว้นะครับเพื่อนๆเหมือนช่างเอนะครับ สับปะรดไว้แล้วอีกชั้นหนึ่งก็ปลูกตะไคร้ไว้นะครับ ปลูกตะไคร้ไว้อีกชั้นหนึ่งป้องกันการพังทลายหน้าดินได้ดีมากๆนะครับสำหรับบ่อปลาช่างเอ๋ จากประสบการณ์จริงๆนะครับวันนี้ฝน เพิ่งหยุด ช่างเอ๋ก็มาถ่ายทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อเพื่อนๆจะมีปัญหาเหมือนช่างเอ๋ ช่างเอ๋ก็แก้ปัญหาได้ จบครับ การพังทลายหน้าดินนี่น้อยมากแล้วตอนนี้ ครับเพื่อนๆมีรายได้ด้วย มีอาหารกินด้วยครับเพื่อนๆป้องกันการพังทลายหน้าดินได้ดีมากๆครับคลิปนี้ ช่างเอ๋ก็ขอจบ การรายงานรายวัน เพียงเท่านี้ครับยังไงก็ฝากติดตามช่างเอ๋ทำได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่างเอ๋ทำได้ครับ คลังอาหารปลอดสารพิษคุณพ่อวิชัยสวัสดีครับ